เอาชีวิตรอดในชั่วข้ามคืนในร้านค้าขนาดใหญ่ เราจะมาลองเล่น ดูกันนะ คอมผมแย่มาก ผมพยายามแล้วนะ แย่ขนาดไหนก็คิดดูเลยนะ เอาละแล้วก็อยู่กับล็อบบี้ใช่ไหม โอ้ย เห็นไหมแย่ขนาดไหนคิดดูคอม โอ้ย โอ้ยอันนี้คือของขายใช่ไหม น่าจะเสีย Robux เยอะเลยทีเดียว อันนี้คือ โอ้ย เฮ้ย มาแหลกหรือมาบ่นนะมา โอ้ โอ้ จะมาเล่นหรือจะมาแหลกจะมาบ่น อันนี้คือโอ้ยแหลกอีกแล้ว อันนี้คือ เพิ่มช่องได้สองช่องใช่ไหม อ๋อโอเคเรามาลองเล่นดูสิ เล่นยังไง อ่าแหลกโอ้ย ไม่อยากบ่น ไลฟ์สดก็แทบไม่ได้คิดดู อยากมีเงินอยากมีอะไรอยากสร้างนั่นนี่ <laughs> ทำไมคนดี ต้องมาเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าจะใช้อะไรใช้โทเค็นซื้อ มีแค่สามเอง เอามาเรามาลองเล่นโอ้ อืม คอมแย่แย่ เออเอาเอาเอาแหลกไปเอา โอ้ มันเป็นอะไร เนี่ยแหละผมเลยลงคลิปทำอะไรเลยแทบไม่ได้อะมีซามูไร กดไม่ได้อ่า แย่จังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเขากำลัง โอ้ เขา โอ้ยไม่ลื่นเลยคนทำอะไรไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยมันแหลกมาก ถ่ายไปทุกคนก็น่าจะไม่ชอบ ก็ เท่านี้แหละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า เนี่ยแหละ ผมเลยลงคลิป ทำการ์ตูนก็ประมาณนี้แหละ ทำการ์ตูนก็ยากประมาณนี้